ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อสิริวรรณสุโอลานะคะ เป็นนักวิชาการสิ่งแวดล้อมชำนาญการพิเศษนะคะ อยู่กองจัดการสิ่งแวดล้อมธรรมชาติและศิลปกรรมนะคะ กลุ่มงานอนุรักษ์และพัฒนากรุงรัตนโกสินทร์และเมืองเก่าค่ะ จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ สาขาวิทยาศาสตร์สุขาภิบาล คณะสาธารณสุขศาสตร์นะคะ แล้วก็ปริญญาโทนะคะ ก็จบจาก มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ สาขาการจัดการทรัพยากรนะคะ แล้วก็ทำงานแรกเริ่มบรรจุตั้งแต่ปี 2541 นะคะ แล้วก็ทำงานมา 4 ปี แรกเริ่มก็คือทำงานที่กอง สิ่งแวดล้อมชุมชนและพื้นที่เฉพาะเป็นเรื่องของการจัดการสิ่งแวดล้อมชุมชนนะคะ ก็ดูแลรับผิดชอบในเรื่องขยะน้ำเสีย แล้วก็สิ่งแวดล้อมชุมชนนะคะ แล้วก็พอต่อมาในปี 2545 ก็มีการ เปลี่ยนแบ่งส่วนราชการนะคะ ก็ย้ายมาอยู่ที่กองอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมธรรมชาติและศิลปกรรมค่ะ แล้วก็ยาวนานมาถึงปัจจุบัน 20 ปีค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ งาน ที่กลุ่มงานทำในเรื่องของการอนุรักษ์และพัฒนากรุงรัตนโกสินทร์และเมืองเก่านะคะ เป็นงานตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการอนุรักษ์และพัฒนากรุงรัตนโกสินทร์และเมืองเก่า นะคะ ก็ซึ่งสผ.เองนะคะเป็น สำนักงานเลขานุการนะคะ หน้าที่หลักๆของกลุ่มงานก็จะเป็นทำหน้าที่เป็นฝ่ายเลขานุการนะคะ ซึ่งตัวคณะกรรมการอนุรักษ์และพัฒนากรุงรัตนโกสินทร์และเมืองเก่านะคะ ก็เป็นผู้กำหนดตัวนโยบาย ตัวมาตรการ แล้วก็กำหนดพื้นที่ แล้วก็กำหนดในแผนแม่บทนะคะ ซึ่ง ต้องมีการส่วนร่วมของจังหวัดแล้วก็พื้นที่นะคะ อันนี้เป็นงานหลักๆที่เราจะเข้าไปสนับสนุนในพื้นที่ค่ะในส่วนของงานทางวิชาการนะคะ เป็นบทบาทหลักที่เราจะเข้าไปช่วยสนับสนุนเพื่อที่แรกเริ่มในการกำหนดพื้นที่เมืองเก่านะคะ คือการกำหนดขอบเขตพื้นที่เมืองเก่าสผ.จะเป็นผู้ ดำเนินการในการกำหนดเขตเพื่อจะประกาศเขตพื้นที่เมืองเก่า ปัจจุบันนะคะ มีเมืองเก่าทั้งหมด 36 เมืองที่สผ.เข้าไปดำเนินการ โดยกระบวนการมีส่วนร่วมกับพื้นที่ แล้วก็เมื่อกำหนดเขตประกาศเขตแล้วก็จะมีการแต่งตั้งคณะอนุกรรมการอนุรักษ์และพัฒนาเมืองเก่ารายเมืองนะคะ ซึ่งสผ.เองเข้าไปสนับสนุน แล้วก็มีส่วนสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดนะคะเป็นฝ่ายเลขานุการ อันนี้เป็นหน้าที่หลักที่เราจะเข้าไปสนับสนุนทางวิชาการ แล้วก็ช่วยสนับสนุนในด้านการจัดของงบประมาณให้กับพื้นที่ดำเนินการ แล้วก็การมีส่วนร่วมของหน่วยงานต่างๆ มาบูรณาการกันค่ะ อันนี้เป็นหน้าที่หลักของเราที่เราจะผลักดันให้เกิดแผนแม่บท แล้วก็ทิศทางไปในกรอบแนวทางที่กำหนดตั้งแต่ต้นนะคะ อันดับแรกก็คือการสร้างความเข้าใจเพราะว่าทุกคนอันนี้เป็นเรื่องใหม่นะคะจริงๆแล้วงานอนุรักษ์และพัฒนาเมืองเก่าจริงๆมันน่าจะเป็นบทบาทหลายๆหน่วยงานโดยเฉพาะกระทรวงวัฒนธรรมส่วนสผ.นะคะก็จะเป็น บทบาทส่วนหนึ่งที่ในการกำหนดนโยบายตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ สิ่งสำคัญคือการไปเข้าไปสร้างความรู้ความเข้าใจแล้วก็สร้างกระบวนการมีส่วนร่วมให้เขาเข้าใจว่าตัวเองมีบทบาทยังไงจริงๆแล้วสผ.ไม่ได้เป็นเจ้าของพื้นที่แต่ว่าส่วนท้องถิ่นต่างหากที่จะเป็นเจ้าของพื้นที่ในการดำเนินการถ้าเกิดเขามีความเข้าใจแล้วก็มีความภูมิใจในสิ่งที่เขาต้องทำคือมรดกทางวัฒนธรรมที่เขาต้องอนุรักษ์ไว้อะค่ะก็จะทำให้เขาเข้ามามีส่วนร่วมได้อย่างเต็มที่ค่ะ จริงๆศักยภาพสผ.ก็คือคนในกลุ่มงานมีแค่ 7-8 คนนะคะแต่เครือข่ายในพื้นที่จะเป็นสิ่งสำคัญมากเลยค่ะเพราะว่าเครือข่ายไม่ว่าจะเป็นภาคประชาชนภาครัฐเองแล้วก็ภาคสถาบันการศึกษาจะเป็นกลไกสำคัญที่จะเข้าไปช่วยแล้วก็ไปต่อเติมเป็นจิ๊กซอว์ไปเรื่อยๆเพื่อที่จะขยายงานให้มากขึ้นนะคะฉะนั้นสผ.ก็เลยร่วมกับทางสถาบัน การศึกษาค่ะในการให้ความรู้เป็นระยะระยะนะคะในทุกๆปีแล้วก็สร้างกลไกให้เครือข่ายอะค่ะไม่ว่าจะใช้กลไกของหน่วยอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมธรรมชาติและศิลปกรรมอะค่ะช่วยขยายเครือข่ายในเรื่อง ให้ความรู้กับเยาวชนแล้วก็เด็กนิสิตนักศึกษาในเรื่องนี้ค่ะ ทิศทางปัจจุบันนะคะสื่อหรือเทคโนโลยีนะคะทุกคนสามารถเข้าถึงได้ฉะนั้นทิศทางที่เรากระจายได้ง่ายสุดในขณะที่ข้อจำกัดของตัวบุคลากรเองมีน้อยแล้วก็งบประมาณมีจำกัดนะคะฉะนั้นก็ช่องทางที่สำคัญก็คือใช้สื่อเทคโนโลยีในการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์มากขึ้นแล้วก็สร้างกิจกรรมที่ให้เขาเข้ามามีส่วนร่วมมากขึ้นได้ผ่านช่องทางเทคโนโลยีนี้ค่ะ ค่ะจริงๆแล้วงานเรื่องการอนุรักษ์และพัฒนากรุงรัตนโกสินทร์และเมืองเก่าก็เป็นส่วนหนึ่งของสิ่งแวดล้อมในตามพรบส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมนะคะคือน้องๆทุกคนสามารถเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการทำงานเรื่องการอนุรักษ์และพัฒนากรุงรัตนโกสินทร์และเมืองเก่าได้นะคะโดยความพื้นฐานทุกคนจะมีความใฝ่รู้เรียนรู้ทุกเรื่องเป็นเรื่องที่อาจจะใหม่แต่ว่าสามารถเรียนรู้ในการนำ ศึกษาทางวิชาการหรือจากเอกสารที่มีคนทำไว้แล้วหรือแม้กระทั่งผู้ทรงคุณวุฒิหรือผู้เชี่ยวชาญด้านต่างๆจาก เวทีต่างๆที่เราเข้าไปมีส่วนร่วมนะคะก็จะสามารถ ทราบกระบวนการแล้วก็นำมาประยุกต์ใช้ คือจะบอกว่าคือน้องๆทุกคนนะคะสามารถทำงานนี้ได้ค่ะ ค่ะความคาดหวังก็คือเป็นคน ที่เรียนรู้อยู่ตลอดเวลา แล้วก็เป็นคนที่ช่างสังเกต แล้วก็เป็นคนที่มีอัธยาศัยดี เพราะว่าการทำงานในเรื่องของการส่งเสริมเรื่องเมืองเก่าอาจจะเป็นเรื่องไกลตัว ฉะนั้นอาจต้องอาศัยระยะเวลาแล้วก็แม้ว่ามีอุปสรรคในเรื่องของการไม่เห็นด้วยความคิดต่าง ว่าจะอนุรักษ์และพัฒนาในทิศทางอย่างไรที่ให้เกิดสมดุลนะคะ ฉะนั้นอาจจะต้องเป็นคนใจเย็นแล้วก็เป็นคนมองโลกในแง่ดีค่ะ ที่จะพยายามสร้างความเข้าใจให้คนอื่นอยู่ตลอดเวลาค่ะ